ค่ะ ร้อนไหมคะ อยู่บ้านกันร้อนไหมคะ ร้อนนะคะ ให้หมาอยู่กับแม่นะคะ เปิดแอร์ดิฉันอยู่ข้างนอกนะคะ อ่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนะคะ การที่คุณจะชนะ ใจสามี หรือสามารถชนะใจภรรยาคุณด้วยวิธีอย่างไรนะคะ พี่เป็นคนหนึ่งซึ่งมีสามีสองคน <laughs> คนที่หนึ่งนะคะ เลิกกันไปแล้วนะคะ เพราะพี่ยังไม่รู้กฎจักรวาล ยังไม่รู้ ยังไม่รู้ธรรมะที่ ถ่องแท้ ยังเป็นวัยรุ่น ยังไม่รู้ว่า ธรรมชาติมันคืออะไร ถูกไหมคะ แต่พอเราแต่งงานครั้งที่สองนะคะ ก็อายุประมาณ สามสิบสอง แต่งกับคนเกาหลีเนาะ เออ แต่ถามว่าเราเริ่มเข้าใจ ในกฎ ของธรรมชาติแล้วว่า อ๋อ เขาให้เราไปเจอกับผู้ชายซึ่งไม่ถูกจริตกับเราเพื่อให้เรารู้นะคะ ว่าในโลกใบนี้มันไม่ใช่มีมาตรฐาน ผู้ชายว่า ดีเลวหรืออะไร แต่ว่ามันถูกจริตกับเราไหม แค่นั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนนะดีหมดนะคะ เหมือนเรา เราอาจจะไม่ดีสำหรับผู้ชายคนแรก แต่เราดีสำหรับผู้ชายคนที่สอง หรือบางคนอาจจะเป็นสามีที่ไม่ดีสำหรับเรา แต่เขาอาจจะไปเป็นสามีที่ดีสำหรับอีกคนหนึ่ง เห็นไหม นั่นหมายความว่า ทุกคนมีดีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ จง จงตั้งใจว่ากูก็ดีนะคะ เออ เขาก็ดี แต่ไม่ใช่ดีสำหรับเรานะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนถามว่าโกรธไหม โกรธนะคะ ด่าไหมด่านะคะ เออ แต่ตอนนี้นะคะ พอเราอายุเริ่มเยอะ เราก็เริ่มเข้าธรรมะ เริ่มไปศึกษา กฎธรรมชาติ กฎแรงดึงดูด เราก็เลยรู้ว่า อ๋อ มันเป็นแบบนี้เอง อ๋อ พระพุทธเจ้าพูดแบบนี้ พระสงฆ์มาเทศให้เรามันคือแบบนี้ การที่คุณนะคะ รู้มาก เจ็บมาก รู้น้อย เจ็บน้อย ไม่รู้เลย ไม่เจ็บเลย เอาสิ่งที่คุณปรารถนา เห็นไหม นั่นหมายความว่าคุณเป็นคนเลือก คุณเป็นคนเลือกที่จะเอาความทุกข์หรือความสุขมาใส่ตัวเอง ยกตัวอย่างพี่เป็นคนหนึ่งที่ สามีคนแรก พี่จิกเขามากเลย <laughs> กลับบ้านยัง ทำไมไม่กลับ ด่า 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 เออ ด่าแบบขุด ขุด ขุดทุกอย่างมาด่า ซึ่งเป็นคนไม่เคยด่านะคะ แต่พอ มีสามี นิสัยสันดานเปลี่ยนไป เห็นไหม นั่นหมายความว่าใครที่กำลังคิดจะเป็นแฟนกันแล้วเป็นมาเป็นสามีภรรยากันนะคะ คุณจงจำไว้ว่าอย่าด่า อย่าด่านะคะ เพราะว่าด่าได้วันหนึ่ง อีกครั้งต่อไปแม่งด่า เยอะกว่าเดิมนะ พอครั้งต่ออีกต่ออีกมันจะเยอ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 ะขึ้น แล้วมันก็จะกลายเป็นว่าผู้หญิงปากจัดนะคะ ผู้ชายไม่ชอบ เพราะฉะนั้นพอเวลาเขาไปเจอผู้หญิงที่ปากหวาน เอาใจใส่เขาก็ย่อมไป เห็นไหม พี่รู้แล้วว่าสิ่งที่พี่ทำมันคือไม่ดี มันคือไม่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่รู้นะคะ หรือกำลังเจอปัญหาแบบนี้ คุณกลับมามองตัวเองก่อนว่าเราเป็นแบบนั้นไหม เขาถึงได้เปลี่ยนไปนะคะ หรือนะคะ ผู้หญิงนะคะจงจำไว้ว่าถ้าเราเป็นภรรยาแล้วคุณนิ่งให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ไม่พูดอะไรเลยผู้ชายแม่งโคตรกลัวเลยนะคะเอออันนี้พี่ใช้กับสามีคนที่สองเพราะคนแรกไม่ทันแล้วนะคะเพราะคือเลิกกันไปแล้วแล้วก็ด่าเช็ดเม็ดนะคะเออเพราะฉะนั้นคนที่สองพี่ใช้เอ่อเขาเรียกคะ ธรรมะเข้าข่มนะคะ รู้น้อยเจ็บน้อยรู้มากเจ็บมากไม่รู้เลยไม่เจ็บเลยกูเลือกไม่รู้เลย <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นคือเราเจ็บมาเยอะไงคะคือหกปีที่ผ่านมามันเจ็บจนแบบน้ำตาแบบร้องไห้ตาบวมทุกวันอะคุณคิดว่าอยากเจ็บอีกไหมล่ะเพราะฉะนั้นพี่ไม่มีแล้วสามช้อยให้เลือกเพราะฉะนั้นกูขอไม่เจ็บเลยนะคะคือไม่เจ็บเลยใครที่เจอปัญหาแบบพี่นะคะ จงจำไว้ว่านั่นคือบททดสอบที่จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพเจ้าหรืออะไรก็แล้วแต่เขาส่งมาให้เรา มีบทเรียนในชีวิตเพื่อที่เราจะมาสอนคนต่อไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นย่อมดีเสมออันนี้ใช้ได้เลยเพราะเราสามารถมาสอนลูกเราได้สอนเพื่อนเราได้สอนใครก็ได้ที่เจอปัญหาแบบเราเราสามารถพูดได้เพราะเราเคยประสบการณ์มาแล้วถูกไหมคะ อ่ะคนที่สองพี่ทำยังไงรู้ไหม ตอนแรกก็ยังทำไม่ได้นะคะเออตอนแรกก็ยังทำไม่ได้แต่งงานกัน ปีแรกเขาเป็นคนเกาหลีใช่ไหมคะเขาก็ต้องสังสรรค์กับเพื่อนแล้วก็กลับบ้านดึกทุกวันจนมีวันหนึ่ง พี่ต้องกินยานอนหลับแล้วอะคือไม่ไหวแล้วอะเออกูนั่งคอยมึงนี่กูกูหงุดหงิดอะ <laughs> เมื่อไหร่มึงจะกลับเมื่อไหร่พอใจจิตเราไปผูกกับเขาแล้วเรามีความรู้สึกว่า หนึ่งนาทีก็ก็ก็เครียดแล้วก็เบื่อแล้วก็เซ็งแล้วถูกไหมคะแล้วใครที่เศร้าเราไง เห็นไหมคุณเอาตัวคุณไปเข้ากับ ความทุกข์อะไปดึงความทุกข์มาหาคุณแต่คุณถ้าเกิดคุณมีสติคุณมองมุมกลับนะ เฮ้ยกูนั่งอยู่บ้านกูรอมึงเมื่อไหร่มึงจะกลับแต่มึงอะ ชนแก้วเย่เย่อยู่ในผับ มันมีความสุขเห็นไหมถ้าเกิดเรามีสติคิดหน่อยว่าเฮ้ยแล้วกูจะทำไปเพื่ออะไร พี่โทรไปบอกเขาว่า ป๊าป๊าจะกลับบ้านกี่โมง ยังไม่รู้ครับรอเพื่อนก่อน ไม่ต้องโทรมานะคะคุณจิ๋มจะกินยานอนหลับแล้วโทรมาก็ไม่ได้ยินนะคะจะหลับแล้วโอเคไหมครับผม หลังจากนั้นดิฉันก๊อปลูกกุญแจให้ค่ะมึงจะกลับกี่โมงเรื่องของมึง <laughs> นะคะเออแล้วก็ทำแบบนี้มาตลอดจนมันกลายเป็นนิสัยกลายเป็นสันดานว่าเฮ้ยกูไม่ยุ่งกูไม่เกี่ยวเพราะนั้นกูไม่รู้เรื่องของมึงเลยมึงจะไปไหนล่องเหนือลงใต้มึงจะไปเอากับใครมึงจะไปเอ่ออะไรนะถูกตำรวจจับไปอยู่ที่ไหนเรื่องของมึง <laughs> อันนี้คือวิธีการของพี่นะคะแล้ว ยานอนหลับก็ไม่กินแล้วนะเพราะเราตัดได้แล้วและเราก็นอนหลับสบายตื่นเช้ามาเราสดชื่น fresh friendly นะคะสบายใจเพราะเราไม่รู้อะไรเลยคือไม่รู้อะไรเลยและมือถือไม่เคยไปเปิดสไลด์ดูเลยว่าเมื่อคืนมึงคุยกับใครมึงไม่ค่ะเพราะนี่คือการถางปัญหา ยิ่งถางมันยิ่งลึกเหตุผลเพราะคุณเจอเบอร์โทรศัพท์ใหม่ๆคุณจะถาม เบอร์ใครวะ อันนี้ไลน์ใครวะเอาแล้วมันคุยอะไรกันวะถูกไหมแล้วคุณก็ต้องไปถามสามีคุณเท่ากับมันถางพอถางปุ๊บพอนี้จะเริ่มเปิดปัญหาจริงๆแล้วมันอาจจะไม่มีอะไรแต่กลายว่ามันก็เลยกลายว่ามีหรือว่ามีอยู่แล้วกลายว่าใหญ่ขึ้นแทนที่เขาจะแอบแอบ ใช่ไหมพกอีหนูสักนิดสักหน่อยเป็นกรุบกริบกรุบกริบเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มกลายมาเป็นไงเรื่องใหญ่มันก็เลยแตกเห็นไหมไม่รู้เลยไม่เจ็บเลย <laughs> นะคะโอเคไหมอืมอันนี้คือเทคนิคแล้วก็มีวันหนึ่งน่าจะ สิบปีผ่านไปสามีก็ถามว่าคุณจิมครับ ตอนนี้คุณจิมไม่รักผมแล้วเหรอไม่เห็นโทรถามผมเลยไม่เคยถามผมเลยว่าผมไปไหนจะกลับกี่โมง รัก แต่ไม่อยากเจ็บ ไม่อยากมีความทุกข์ไม่อยากนอนไม่หลับ ไม่อยากซีเรียสไม่อยากอ้วก <laughs> เพราะเป็นไมเกรนนะคะเป็นไมเกรนคือเครียดนอนดึกไมเกรนมันจะมานะคะเพราะฉะนั้นไม่อยากเป็นก็เลยเขาก็เลยเข้าใจหลังจากนั้นเราก็เข้าใจกันว่าโอเค ทางคุณคุณชอบแบบนี้ใช่ไหมคุณชอบเต้นรำคุณชอบตีกอล์ฟคุณชอบโยนโบว์ลิ่ง ที่เขาชอบแบบพี่ไม่ชอบเลย มันก็เลยเข้ากับที่คุณสิตาสอนนะคะคุณสิตาสอนเสมอว่า เราจงอยู่ในลู่ของเรา เขาก็อยู่ในลู่ของเราของเขาอย่ากระโดดเข้าหากันเราชอบอะไรทำความสะอาดบ้านทำกับข้าวรดน้ำต้นไม้อชอบดูคอมหรือชอบดูหนังตลกเห็นไหมเขาก็ไม่มาเกี่ยวกับเราเราก็ไม่เกี่ยวกับเขา เราก็จะมีความสุขนะคะใครที่เป็นผัวเมียกันจงจำไว้ว่าเราเกิดมาต่างตระกูลเราเกิดมากันคนละที่เราถูกสอนมาคนละแบบนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณรักกันคุณจงเอาความรักของคุณเหมือนเหมือนเหมือนวงล้อนะคะเห็นไหมมันจะมีตรงนี้ตรงนี้ที่เหมือนกันถูกไหมฮะมีตรงนี้ที่เหมือนกันเห็นไหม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  แต่ความต่างมันคือตรงนี้นะคะนี่กับตรงนี้นี่เข้าใจไหมเออเพราะฉะนั้นความต่างของแต่ละคนอย่าเข้าไปวิ่งลู่เขานะคะเออเหมือนผู้ชายบางคนชอบเตะบอลผู้หญิงไม่ชอบแต่ผู้ชายแม่งชอบบอกว่าไปนั่งดูไปนั่งเชียร์ก็กูไม่ชอบนะเออ โอเคไหมเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องบังคับให้เขาไปนะคะไม่ต้องบังคับให้เขาไป แล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่พี่บอกคุณนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับสามีมาประมาณยี่สิบสามปีวันนี้เราก็ถามกันว่า ถ้าวันหนึ่ง เราไม่มีงานทำเราจะทำยังไงเพราะโควิดมันมาทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนะคะเราบอกได้เลยว่า โควิดมาเราต้องขอบคุณสิถูกไหม ทำให้เราได้อยู่ด้วยกันเยอะขึ้นนะคะเพราะพี่ก็ตกงานอยู่บ้านสามีไปทำงานก็เหลือแค่ ห้าวันทำงานอีกสองวันว่างก็ได้อยู่ด้วยกันเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นใครที่เจอปัญหาแบบพี่จงจำไว้ว่าจงคิดบวกเห็นไหมเราเอากฎแรงดึงดูดมาใช้โดยที่เราไม่รู้ตัวทุกคนใช้กฎแรงดึงดูดตลอดเวลาแต่จะใช้ในทางที่ถูกหรือทางที่ผิดแค่นั้นเองนะคะ คิดดีคิดบวกแล้วคุณจะ ประสบความสำเร็จในด้านในด้านชีวิตทุกอย่างนะคะเช่นการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ ว่างมากทำไงดี ออกกำลังกายค่ะทำไงอีกสวดมนต์จ้านะคะเออเพราะเราทำอะไรไม่ได้นะคะโควิดมันคือโรคที่มาเปลี่ยนโลกใบนี้และเราเป็นเหมือนมดตัวเล็กๆนะคะตัวหนึ่งคุณจะทำอะไรได้ แค่ตัวคุณเองทำให้ตัวคุณมีความสุขแค่นั้นพอแล้วนะคะส่วนอย่างอื่น จักรวาลจัดสรรนะคะธรรมะจัดสรรให้คุณแล้วว่ามันจะต้องเป็นยังไงแค่นั้นเองคุณจงทำตัวให้มีความสุขมากที่สุดอย่าลืมนะคะถือศีลห้าให้ได้ท่องคาถามหาจักรพรรดิให้ได้คุณจะรอดจากโควิดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ปะรักและปรารถนาดีจากเรานะคะเออเพราะฉะนั้นใครที่เป็น เอฟ ซี เรานะคะ ตามกันไปเรื่อยๆนะคะพี่ มีอะไรที่มาสอน อาจจะไม่ถูกจริตกับคุณเยอะแต่ถูกสักนิดหนึ่งมันก็คือบุญนะคะที่พี่ได้ตั้งจงใจสร้างนะคะคุณเคยเห็นแววตาของคนที่โกหกกับคนที่จริงใจไหมคุณลองจ้องเข้าไปลึกๆแล้วคุณจะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้จริงใจหรือโกหกนะคะและหรือรอยยิ้มที่ยิ้มให้คุณมันเสแสร้งหรือมันจริงใจคุณจะรู้พี่เป็นคนหนึ่งซึ่งทำงานกับคนต่างประเทศนะคะ หลายหลายครั้งมาเลเซีย ฮ่องกงแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะพี่มีความรู้สึกว่า ทุกคนรักพี่เหตุผลเพราะ ความจริงใจที่เรามีให้เขาเขาสื่อได้ถึงเราจะพูดภาษากับเขาไม่รู้เรื่องแต่การกระทำกับแววตาที่เราสื่อให้เขาเขารู้ว่าเราจริงใจนะคะพี่ถึงได้คน ได้ได้เกาหลีมาเป็นสามีเพราะตอนแรกเขาพูดไทยไม่ได้เลยนะคะเราสื่อกันภาษาใบ้มั่งภาษาตามั่งภาษาอะไรมั่งไม่รู้แต่เราสื่อมาได้รู้เลยว่าเราจริงใจนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนจงจำไว้ว่าจงเป็นคนดีนะคะอย่าเป็นคนหลอกลวงเนาะเพราะว่าการหลอกลวงการโกหกมันก็คือศีลเหมือนกันถูกไหมอืมเพราะฉะนั้นจงทำความดีต่อไปนะคะคุณจะได้พบกับสิ่งดีๆแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่พูดเสมอเลยว่าล้านเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะพี่กำลังประสบอยู่ก็คือความสุขซึ่งขอบคุณโควิดนะคะที่ให้เราได้มาอยู่บ้านได้มาทำความสะอาดบ้านได้ดูแลบ้านได้ดูแลต้นไม้ได้เห็นบ้านนี้แบบอย่างเต็มตาซึ่งจริงๆปลูกบ้านหลังนี้มาประมาณยี่สิบกว่าปีตั้งแต่ลูกอยู่ป สี่ ป ห้าจนจบปริญญาจนทำงานนะคะอยู่บ้านแค่นอนนะคะแต่ตอนนี้ได้อยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะคะโอเคเนาะไปแล้วนะขอบคุณมาก จงมีความสุขทุกคนนะ สู้นะคะสู้อย่างมีสติโอเคนะไปแล้วจ้า